สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้า มื้อนี้ยายนุ้ยมาบ้านสายทองเด้อพี่น้องเด้อ ยายนุ้ยมาบ้านสายทองมาทำความสะอาด อันนายฝรั่งเพิ่นสิมาพี่น้อง เดินทางมาฮอดบ้านวันที่ห้านี่แหละจ้า ไปจ้าเบิ่งเพิ่นให้ คนมาทำความสะอาด ทำความสะอาดไงพี่น้องมื้อเนี่ย ไปจ้า อาจ้า ทำความสะอาดศาลาหน้าบ้าน ภายในบ้านก็เฮ็ด แล้วเราเด้อจ้าไปเฮ็ดนี่เฮ็ดไปเรื่อยๆอันนี้ศาลานั่งเล่นเพิ่น ศาลานั่งเล่นอันบ้าน บ้านสายทองเนาะพี่น้องเนาะเออเพิ่นทำความสะอาดใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> ล้างไว้
ตรงนี้มันบ่แม่นคราบอันน้ำแบบอันนี้ดอกมันเป็นอัน
นะพี่น้อง มองนั่งเล่นเนาะจ้าเนาะศาลานั่งเล่นนั่นก็จะเป็น ตอนนั้นก็เป็นต้น ต้นไม้เรือนต้นไม้แล้วนี่ต้นไม้มันบ่มีผู้ดูแลเนาะจ้า มันก็ตุยไปเบิดแล้ว ไอ้จ้า
ผู้ใดว่ามันบ่ออกผู้ใดว่าอุปนั้นว่ามันมนต์อยู่
นี่ บ้านสายทองพี่น้องบ้านสายทองทำความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ มาทำความสะอาดเนี่ยครั้งยิ่งใหญ่ของบ้านสายทอง เดี๋ยวหน่อยสิพายางเบิ่งรอบๆบริเวณบ้านเนาะพี่น้อง อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นกองดินทรายอันเอามาไว้ให้ ให้หลานเพิ่นเล่นเพิ่นสิเอาหลานมานำปีนี้อะพี่น้อง เพิ่นสิเอาหลานมานำเด้อ นี่จ้ะ บ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย อันตั้งแต่อันนั้นหม่องนั่งเล่นเพิ่นซื่อๆก็ใหญ่กว่าหม่องนอนยายนุ้ยเนาะพี่น้อง <laughs> เออ เนาะ สะออนเพิ่นอยู่ดอกจ้า เอาจงภูมิใจในสิ่งที่เรามีล่ะพี่น้อง มีส่ำใดเฮาก็ดีใจส่ำนั้นล่ะ <laughs> เอาบ่มีเท่าเพิ่น เฮาก็ดีใจนำเพิ่นเนาะเห็นของเพิ่นงามเฮาก็สะออน เนาะพี่น้อง นี่ล่ะนายฝรั่งสิมา พี่น้องเอ้ยบ้านสายทอง บริเวณบ้านเพิ่น หัวบ้านเพิ่น หืม มื้อนี้ยายหนุ่ยพามาเบิ่งบ้านฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ บ้านฝรั่งเยอรมัน มาจ้ะ บ้านฝรั่งเยอรมัน เพิ่นสิมาบ้านแล้ว ก็เลยพากัน มาทำความสะอาด เพิ่นก็จ้างหลายคนอยู่ดอกพี่น้อง มาเฮ็ดซอยกัน ต้นไม้ต้นไหลก็ตัดทำความสะอาดเก็บใบไม้ใบไหลเนาะจ้ะฝรั่งเนาะ เพิ่นก็ต้อง เรียบร้อยบ่ฝรั่งบ่ว่าคนไทยล่ะเนาะพี่น้อง อืม สะอาด พอพี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นน่ะ จังได๋สิอยู่เบิด มาเทื่อละเดือน ก็ไปอีก ซะสิมาอีกก็มาทำความสะอาดกันอีกซะตามยามเพิ่นมาเนาะพี่น้อง นายฝรั่งนะคะ ทำความสะอาด รอบๆบ้านต้นไม้ต้นไหล ยายหนุ่ยพายัง อะไรจ้าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ หืม ก็ในตัวบ้าน เพื่อนสาวกำลังกวาด กวาดบ้านอยู่ ทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่หลายมื้อแล้วเด้อพี่น้องมาทันเลยแล้ว
ทันพอสิบนาที
อืม มาเฮ็ดซุมื้อล่ะจนฮอดมื้อเพิ่นมาวันที่ห้า เพิ่นสิมาฮอดวันที่ห้า กวาดทำความสะอาดถูกวาดถูไว้เนาะพี่น้อง ปัดกวาดเช็ดถู นี่นะจ้า ในตัวบ้านเพิ่นเด้น่ะ นี่ห้องโถงเนาะจ้าเนาะห้องโถง โต๊ะอาหารแต่ว่าบ่นั่งกินในเที่ยดอกพี่น้องเอามาตั้งไว้ซื่อๆ ไปนั่งกินข้างนอกคือเก่า มาจ้า ตู้เย็นหน่อย นี่ในครัว ตู้เย็นใหญ่ ก็ให้เบิ่งเบิ่งพายายหนุ่ยพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาแก้วมังกรผู้ใดยิง
กินแม่กันเรียนไม้ก็เราเนี่ยล่ะ
เต้ เดี๋ยวสิเอาแก้วมังกรไปกินอยู่พี่น้อง เครื่องครัว เตาไฟฟ้า นี่ในครัวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้เรียบร้อยดีดอกจ้า ทำความสะอาดเก็บมาทำความสะอาดบ่ทันได้เอาเข้าที่ นะจ๊ะเนาะ นี่คือในครัวนะคะ เดี๋ยวหน่อยสิพาทัวร์บ้านฝรั่งมื้อเนี่ยพี่น้อง ในครัวไปเบิ่งห้องโถงใหญ่ ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ ห้องนั่งประจำพวกยายหนุ่ยหัวล้าน สมาคมยายหนุ่ยอยู่นี่พี่น้อง <laughs> นี่คือสมาคมนะคะ สมาคม คันฝรั่งมาพวกยายหนุ่ยสิมารวมตัวกันอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแตกสดๆอยู่นี่เลยนะ อ่ะ มองนี่ละมองอยู่มองเสา โอ้แนวอยู่แนวกิน คือที่แม่นเพื่อนสาวเอามา นักกินนี่เอาผู้ใดเอามาเนี่ยยิง
อย่าง
นั่นน่ะยุเต้เพื่อนสาวเอามาอีหลีพี่น้อง
ทันทัน
อืม เอาปืนฉีดน้ำเอามาทาลานติน่ะ
แม่
อุ้ยเงือดไหลบ่ทันฮอดสงกรานต์ก็เล่นเตะ ฉีดน้ำน่ะ อ่ะยันโดยสิพาทัวร์เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นชั้นสองพี่น้องโอ้ยขาหัวเข่าบ่ดีขึ้นยากเด้อพี่น้องเอ้ยบักสูง จ้า
เอาเอาก็ได้
อืมพี่น้อง ตัวบ้าน ห้องน้ำทำความสะอาด เออ กับ ห้องน้ำเพิ่นได้ไหนพี่น้องใหญ่กว่าห้องนอนยายนุ้ยอีก อุ้ยเนาะอ่อนซ้อน กับหม่องยายนุ้ยอยู่ยายนุ้ยเซาอยู่นี่ล่ะพี่น้องยามเจ้านายฝรั่งเพิ่นมาเนาะ ก็มาอยู่นำเพิ่นนี่ล่ะ หากินนำผู้ใดหาใช้นำผู้มีคือว่าล่ะเนาะพี่น้อง ห้องนอนห้องที่หนึ่งมีสามห้องเด้อพี่น้องเด้อ นี่ห้องที่สอง เบิ่งความสะอาดก่อนเพิ่นมาเฮ็ดความสะอาดไว้อืม พี่น้อง นี่ห้องที่สามมาที่นี่ เอ้าก็ปิดบ่ได้ ห้องครัวเด้อพี่น้องเด้อทำความสะอาดห้องครัว นี่แหละจ้า บ้านฝรั่ง ทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ นี่ก็ห้องโถง อู้ยมึงเตรียมอุปกรณ์ไว้ดูพี่น้องอุปกรณ์ไว้ให้หลานเขาเล่นกองทราย เออ เตรียมไว้ อันนี้คือห้องโถง ห้องโถงใหญ่ข้างล่างเนาะอันหมอหันหมองนั่งกินข้าวหมองนี่ห้องโถงใหญ่ หมองสมาคม ยามร้อนๆก็มานั่งอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง อาศัยแอร์เพิ่นนี่ล่ะจ้า <laughs> ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนุ้ยหัวล้านเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้าร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า